สวัสดีค่ะ ฉันนางสาว ภัทรสุดา สุวัณณกีฏะ รหัสนักศึกษา หกศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์สอง ค่ะ วันนี้จะนำเสนอแผนการเรียนในหัวข้อแบบ ASSURE Model ค่ะ ซึ่งซึ่ง ASSURE Model ก็คือการวางแผนอย่างเป็นระบบในการใช้สื่อการสอน สามารถใช้เป็นรูปแบบจำลองที่เรียกว่า ASSURE Model ค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบของไฮนิกและคณะค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์ลักษณะของผู้เรียน สอง การกำหนดวัตถุประสงค์ สาม การเลือก ดัดแปลง หรือออกแบบสื่อในแบบใหม่ สี่ การใช้สื่อ ห้า การกำหนดการตอบสนองของผู้เรียน หก และ หก การประเมินการใช้สื่อค่ะ ซึ่งหัวข้อที่ฉันจะนำเสนอวันนี้คือการทำดอกไม้จากผ้าใยบัวค่ะ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่จัดเตรียมสำหรับผู้เรียนในระดับชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ค่ะ ซึ่งเริ่มในหัวข้อที่หนึ่งค่ะ การวิเคราะห์ลักษณะของผู้เรียนค่ะ ซึ่งผู้เรียนเนี่ยเป็นนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ของโรงเรียนสานฝัน ซึ่งเป็นซึ่งเป็นชื่อสมมุติค่ะ ซึ่งซึ่งจะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง เจ็ด ปี เจ็ดถึงเก้า ปีค่ะ เพราะว่าวัยนี้อยู่ในวัยที่กำลังเรียนรู้เสริมสร้างจินตนาการหลากหลาย แล้วก็เป็นวัยที่เบื่อง่าย ไม่ชอบอยู่กับที่ ชอบทำกิจกรรมอะไรที่น่าสนุกสนใจค่ะ ดังนั้นจึงต้องหาอะไรที่มาเสริมสร้างจินตนาการ สร้างความสนุกสนาน แล้วก็สร้างสิ่งสนใจให้เด็กๆค่ะ และต่อไปข้อสอง การกำหนดวัตถุประสงค์ ซึ่งข้อนี้ประกอบไปด้วย สาม ข้อหลักๆค่ะ หนึ่ง พุทธพิสัย คือเป็นการเสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆค่ะ สอง จิตพิสัย เป็นการเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆค่ะ และทักษะพิสัย เป็นการกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกค่ะ ข้อสาม การเลือกดัดแปลงและออกแบบสื่อใหม่ค่ะ ซึ่งสื่อที่มีอยู่แล้วก็ได้แก่คอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต จอโปรเจคเตอร์ และเครื่องฉาย สอง หนังสือภาพดอกไม้ที่ทำจากผ้าใยบัว ซึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปค่ะ และการออกแบบสื่อใหม่คือเป็นการทำสื่อการสอนเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำดอกไม้จากผ้าใยบัว สอง สื่อการสอนในการจัดเตรียมอุปกรณ์และใช้อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ข้อสี่ การใช้สื่อค่ะ ซึ่งในการซึ่งในขั้นตอนนี้จะจัดจะประกอบไปด้วย สอง ขั้นตอนหลักๆค่ะ คือขั้นตอนในการเตรียมกิจกรรม และขั้นตอนในการทำกิจกรรมค่ะ ขั้นตอนในการเตรียมกิจกรรมคือเป็นการฉายวิดีโอเกี่ยวกับการสอนการใช้อุปกรณ์ต่างๆค่ะ เพราะว่า เด็กในวัยนี้มักจะมีไม่ค่อยมีความระมัดระวังและได้รับบาดเจ็บบ่อยๆค่ะ ซึ่งก็จะและมีการใช้ของมีคมด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการสอนใช้อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้เกิดความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ และขั้นตอนในการทำกิจกรรมค่ะ ก็จะเป็นข้อหนึ่งก็จะเป็นการแจกหนังสือภาพดอกไม้ให้กับเด็กๆค่ะ ที่ทำเป็นซึ่งเป็นหนังสือภาพที่ทำจากผ้าใยบัวค่ะ และให้และให้และลองให้นักเรียนผู้เรียนทำดอกไม้ทำดอกไม้ตามแบบในหนังสือค่ะ แล้วข้อสองค่ะ ก็จะเป็นการดิฉันก็จะมอบใบการบ้านให้กับนักเรียนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการให้นักเรียนทำอาออกแบบดอกไม้ หรือคิดดอกไม้ในแบบต่างๆค่ะ ซึ่งก็จะสามารถทำดอกไม้อย่างอื่นนอกเหนือจากที่ที่มีในหนังสือได้ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการทำส่งหนึ่งกระถางหนึ่งกระถางต้องมีอย่างน้อย สองถึงสาม ดอกค่ะ ข้อ ห้า การกำหนดการตอบสนองของผู้เรียนค่ะ ในการทำกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่ความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียน เพราะนักเรียนในวัยนี้ส่วนใหญ่มักจะชอบทำกิจกรรม ไม่ชอบอยู่กับที่ และไม่ค่อยกล้าคิดกล้าแสดงออกค่ะ การให้ทำกิจกรรมร่วมกันก็จะสามารถสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีได้ในระดับหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นการเสริมสร้างจินตนาการทำให้กล้าคิดกล้าแสดงออกได้ เพราะว่าคำว่าศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ ก็จะมีความคล้ายคลึงกับดีไซเนอร์ค่ะ เพราะว่าอาสัตว์ที่สามารถออกแบบเสื้อผ้าได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้ยังมีรูปแบบตัวอย่างที่ผู้เรียนสามารถออกแบบได้ ในรูปแบบที่แปลกใหม่และน่าสนใจได้ด้วยค่ะ และข้อ หก การประเมินการใช้สื่อค่ะ ประมาณซึ่งข้อนี้ก็จะประกอบไปด้วยประกอบไปด้วย สอง ข้อใหญ่ ๆ ค่ะ ข้อแรกคือการประเมินผลสำเร็จของผู้เรียน ให้ให้ทำดอกไม้ตามแบบในหนังสือ ก็จะให้ให้ออกแบบดอกไม้ในรูปแบบของตัวเองมาหนึ่งกระถางค่ะ ซึ่งก็คือเป็นการที่ฉันมอบการบ้านให้ให้กับเด็กๆได้ทำกันค่ะ ประเมินผลการสอนสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนก่อนเรียน ระหว่างเรียนและหลังเรียนค่ะ ซึ่งก็จะเห็นผลต่างกันไปแต่ละคนค่ะ ประเมินการใช้สื่อดิฉันก็จะดูจากการมีส่วนร่วมของผู้เรียนและการใช้สื่อค่ะ สอบถามและสอบถามความคิดเห็นจากผู้เรียนในการใช้สื่อการสอนค่ะ